สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ เป็นวันพักผ่อนของทุกคนวันสบายๆนะครับ Sunday Delight นะครับ วันนี้โอ๊ตก็อ่าอยู่ๆโอ๊ตก็คิดขึ้นมาได้นะครับ ว่าโอ๊ตจะดัดแปลงเมนูนะครับ TP Coffee ของลุงพลอย่างไรให้ดูมีสีสันแล้วก็มีอรรถรสนะครับ แล้วก็เป็น super idea ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถ decorate หรือว่าตกแต่งโต๊ะอาอาหารหรือว่าโต๊ะจิบกาแฟของเราให้ดูน่ารักมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับที่โอ๊ตพามาเข้าครัวนะครับ รอบคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ โอ๊ตมา ล้างจานแล้วก็จับเวลานะครับ ยอดวิวปังมากเลยนะครับแปดร้อยกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบ กว่าวิวเลยนะครับ ก็นะครับสำหรับ วันนี้นะครับโอ๊ตก็จะทำเมนูกาแฟ TP Coffee นะครับ เอฟ ซี สามารถสนับสนุนได้นะครับ แล้วก็ สามารถสั่งซื้อในนามของยูทูบเบอร์ได้ทุกๆช่องเลยนะครับ และช่องโอ๊ตด้วยนะครับ ช่องโอ๊ตก็ช่วยลุงพลขายด้วยนะครับ ถึงได้มาทำเมนูให้แลดู ดูดีน่าทานขึ้นนะครับ แล้วก็ สำหรับ เอฟ ซี พี่ๆ เอฟ ซี แล้วก็ทุกๆท่านนะคะ สามารถนำไปปรับประยุกต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับโอ๊ตก็ซื้อ สับปะรดมานะครับหนึ่งลูกนะครับ สับปะรดมาหนึ่งลูกก็เคยซื้อมารอบก่อนแล้วนะครับ ใช้หัวมันไปปลูกต้นไม้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันก็ นานมาแล้วนะครับ ก็เลยซื้อใหม่นะครับ ก็หาลูกที่ สีสันสวยงามนะครับ ก็เลือกสีสันสวยงามแล้วก็ตอนนี้นะครับโอ๊ตก็จะใช้ตอนนี้ก็ อ่ะชง เปิดน้ำกาน้ำให้มันร้อนก่อนนะครับ นี่นะครับก็จะได้เป็นหัวแบบนี้ใช่ไหมครับออม เดี๋ยวก่อนนะครับ ก็ต้องตัดออกก่อน เพิ่มสีสันนะครับให้น่าทานนะครับ ก็เน้นความเป็นธรรมชาติและกลิ่นอายด้วยนะครับ แล้วก็เวลาตั้งโต๊ะก็จะได้ มีสีสันนะครับ ห้องครัวโอ๊ตก็เป็นห้องครัวธรรมดาธรรมดานะครับ เล็กๆของบ้านจัดสรรนะคะของบ้านจัดสรรแนวทาวน์เฮาส์นะครับ ต่อเติมเองนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าพี่ๆสนใจนะครับ แล้วก็ชอบการ เข้าครัวของโอ๊ตนะครับ เดี๋ยววันหลังนะครับ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ จะได้สรรหาเมนู เช่นเหนือเหนือเนาะเช่นแกงฮังเล ขนมจีนน้ำเงี้ยวแบบนี้นะครับ ซึ่งโอ๊ตปกติแล้วโอ๊ตจะไม่เข้าครัวนะครับ แม่โอ๊ตก็มีหน้าที่ล้างจานนะครับ ส่วนแม่ก็ทำกับข้าวนะครับ อาหารพื้นเมืองหลายอย่างนะครับ เรียกได้ว่าแต่ละวันไม่ซ้ำกันเลยทีเดียวนะครับ อ่า ประมาณนี้ น่าจะได้อยู่ อ่า ก็ ตรงนี้นะครับได้ในส่วนหัวของมันแล้วเนาะ แล้วโอ๊ตจะทำอย่างไรกับมันเนาะ <laughs> ก็โอ๊ตจะคว้านอ่าตัวนี้ออกนะครับ ตอนนี้นะครับก็ อ่า ก็แล้วก็เก็บอ่าตัวเนื้อของมันไว้แยกไว้อีกต่างหากนะครับ อืม อันนี้ไม่น่า มี อ่าเราจะใส่อันนี้ไว้นะครับ แล้วก็ สามารถนำ ตัวเนื้อมันนะคะไปทำผัดเปรี้ยวหวานได้นะครับหรือว่าว้าย หล่นแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ ผัดเปรี้ยวหวานก็อร่อยนะครับสับปะรด แล้วก็เวลาเราไปร้านอาหารนะครับ ข้าวอบหม้อดินหรือว่าข้าวอบสับปะรดนะครับก็จะ ใช้สับปะรดนะคะเป็น เป็นจานเลยทีเดียวนะครับ โอ๊ตก็เช่นเดียวกันนะครับโอ๊ตจะใช้นะครับตัวของสับปะรดนะครับก็เป็นเหมือนถ้วยกาแฟ นะครับ แล้ว สำหรับเอ่อแล้วก็ทำเป็นเมนูเย็นนะครับเป็นเมนูร้อนก็น่าจะไม่ work สำหรับ อ่า กาแฟนะครับวันนี้ก็เป็นกาแฟเมนูเย็นนะครับก็ควานสับปะรดเนื้อมันออกนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเนื้อมันเราก็นำไปทานได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้โอ๊ตก็ เอามันคือแบบ ก็อาจจะ ให้เหลือบ้างนะครับไม่หมดซะทีเดียว อ่าน่าจะได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับกินหนึ่งแก้ว นะครับจริงสำหรับเมนูเย็นนะคะมันจะได้ปริมาณเยอะกว่าใช่ไหมคะเวลาเราไปซื้อกาแฟต่างๆนะครับกาแฟร้อนก็นิดเดียวนะครับแก้วนิดเดียวแต่ว่ากาแฟเย็นนะครับคือจริงๆโอ๊ตกะว่าจะหา สับปะรดลูกใหญ่ๆนะครับแต่ก็ได้ลูกลูกประมาณนี้มานะครับ ช่วงนี้ก็จะมีแต่สับปะรดลูกเล็กๆนะครับก็หนึ่ง ได้แก้วมาแล้วนะครับตอนนี้น้ำก็ร้อนแล้วนะครับเตรียมพร้อมตอนนี้ก็ นี่ครับ ที พี TP Coffee นะครับก็จะชง ด้านนอกก่อนแล้วเดี๋ยวมาใส่น้ำแข็งนะครับ แล้วก็หาบรรยากาศสวยๆ <laughs> หาวิวดีๆนะครับ ในการถ่ายรูปหน้าปกเนาะ ก็ไม่ปรุงแต่งอะไรนะครับ บางทีเวลาโอ๊ตดื่มโอ๊ตก็ผสมนมนิดหน่อยนะครับ เล็กน้อย ก็น่าจะได้ ประมาณนี้เนาะ เพราะว่ามันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เล็กนิดเดียว แต่ว่าเดี๋ยวจะ decorate หรือว่าตกแต่งนะครับ ให้มันดูน่าทานมากขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็ใส่น้ำแข็งด้วยนะครับ น้ำแข็ง น้ำแข็ง อุ้ยโทนี่มา อ่า ก็จะใส่น้ำแข็ง น้ำแข็งก็จะใช้น้ำแข็งก้อนเล็กนะครับ น้ำแข็งหลอดตอนนี้มันก็จะมีก้อนเล็กขายด้วยนะครับ ก็ น้ำแข็งไม่ได้ใช้น้ำแข็งโม่นะครับ นี่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ว้าว ตื่นเต้นจังเลยนะครับ ว่ามันจะออกมายังไงนะครับ ฟุบ <laughs> นี่นะครับ ก็ตรึ้ง ก็จะเป็นแก้วกาแฟที่เป็นสับปะรดนะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มีฝาปิดด้วยนะคะ ฝาปิดก็คือตัวของข้างบนมันนั่นเองนะครับ นี่นะคะ ฝาปิดก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันจะพอดีกันเลยนะครับ ตรันแต่ว่ามันก็เกะกะนะครับ เราก็ ใช้แบบนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ ให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ จริงโอ๊ตมีอารมณ์ด้วยนะครับ ร่มไปซื้อที่บ่อสร้างสันกำแพงเลยนะครับ อ่า เราจะเห็นจาก อ่า ค็อกเทลต่างๆนะครับ ก็จะมีร่มหลากสีนะครับ มีทุกสีเลยนะคะ สีฟ้า สีชมพู สีม่วง สีแดง มีทุกสี แต่ว่าโอ๊ตเลือกสีส้มนะคะ เพราะว่ามันก็จะได้แลดูเข้ากันนะครับ นี่นะครับ ก็เสิร์ฟ เสิร์ฟความสุขส่งให้กับทุกคนนะครับ เข้ากันไหมครับ ร่มนะครับ สีเดียวกันเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องล่ำลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวไปหาหน้าปกสวยๆ มาวางไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ นี่ก็ได้เป็นเมนูใหม่เลยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ ซี เอ็ม Varity ขอบคุณครับ